อ่ะ วันนี้เรามีเรื่องให้ตื่นเต้นกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาทุกท่านพาไปชมนะครับบรรยากาศในการรับรถ จี อาร์ Yaris นะครับผม โอ้โห ซึ่งเป็นรถที่ ได้อิทธิพลมาจากตำนาน World Rally โลกนะครับ ก็คือเป็นรถที่ มีความ rareitem นั่นเองนะครับ แล้วก็เมืองไทยเนี่ยได้โควต้ามาขายแค่ เจ็ดสิบ คันนะฮะ ของเราพูดถึงรถศูนย์นะ รถศูนย์โตโยต้านะ เพราะอาจารย์โต๊ดนี่อยู่ศูนย์นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าการไปรับรถเนี่ยที่โรงงานเนี่ยนะครับ แล้วเราจะมาเก็บไว้ที่โชว์รูมเราเนี่ย เอาแค่คร่าวๆนะ ไปไปดูกัน อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปกับยานพาหนะของเราคันนี้ตะดัน
อ่ะตอนนี้ก็มานั่งในรถ จี ที แปดหก แล้วนะครับ
อ่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญไปด้วยครับผม น้องตินเวชสุภาพรนะครับผม น้องชายคุณโตนักร้อง อ่ะไปเราไปกันเลยดีกว่าน้องติน เราตัดภาพไปเลยดีกว่า อ่ะตอนนี้อยู่ใน จี อาร์ Yaris แล้วอยู่ที่โรงงานแต่เขาห้ามถ่ายรูป แต่ตอนนี้ ถ่ายรูปในรถได้แล้วเพราะว่าเราจะกำลังจะเอารถกลับนี่ผมมีตรงนี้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  เดี๋ยวกด check on ก่อน check on check on โอเค check on แล้วเหยียบเบรกนะ เหยียบคลัชออกเกียร์ manual เหยียบคลัชสตาร์ท เออฮือเสียงทุ้มๆนะฮะสไตล์รถญี่ปุ่น รู้เลยว่าดุเดือดดุเดือด อ่ะเดี๋ยวไปเจอที่โชว์รูมเดี๋ยวเจอที่โชว์รูม อันนี้ก็กำลังขับตาม จี อาร์ จี อาร์ สวยเนาะ สวยมากเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้โหดูเบรกดูเบรก บึ้มมาก <coughs> เดี๋ยวรอทีมงานให้พี่ๆรถสไลด์เขาเอาลงก่อนโอ้เบรกหลังก็บึ้ม ท่อคู่ เดี๋ยวมาดูกันต่อ อ่า นี่ครับ เรามาชมจุดเด่นกันดีกว่าว่ารถ จี อาร์ Yaris เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่า จี อาร์ Yaris เนี่ยได้รับอิทธิพลการออกแบบเนี่ยมาจากรถแข่ง World Rally Championship นะครับในต่างประเทศ แล้วก็พัฒนามาเป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถ Production Car ที่มาสามารถขายและวิ่งบนท้องถนนได้นะครับ การออกแบบจะเห็นว่าค่อนข้างดุดันนะครับ แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนวัสดุต่างๆในการออกแบบนะครับ เหมือนกับรถแข่งเลยนะครับ คือดูดูรู้เลยว่าผิดจากรถบ้านทั่วๆไปนะครับ ไม่เหมือนรถบ้านทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจาะเป็นจุดๆกันนะครับ สวยมากๆเลยนะฮะ ในส่วนจุดเด่นของตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้าคันนี้ก็คือจะเป็น Full แอล อี ดี เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ชุดไฟหรี่ไฟใหญ่ไฟสูงไฟต่ำนะครับ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติมาให้ด้วย สว่างมากนะครับ ตอนกลางคืนผมเคยเปิดมาแล้วนะฮะ อาจจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะฮะ ไฟตัดหมอกหน้าก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ แล้วก็กรอบด้านหน้าเนี่ยก็จะ หุ้มด้วยเคฟลานะฮะ แล้วก็จะตัดด้วยสีดำเงานะครับทำให้ดูรถมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ทางด้านหน้านะครับกันชนหน้าเนี่ยออกแบบให้มีช่อง Air Dam ขนาดใหญ่นะครับทำให้ลมเนี่ยเข้าไประบายอากาศได้เต็มๆเนี่ยเห็นไหมอินเตอร์คูลเลอร์นี่อยู่ด้านล่างเลย ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากอยู่ด้านหน้าเลยรับลมเต็มๆ นะครับ นี่แล้วก็มี emblem เขียนว่า จี อาร์ นะครับ รู้เลยว่าพิเศษแน่นอนคันนี้ไม่ธรรมดานะครับถัดมาในส่วนของล้อนะครับ ล้อกับตัวเบรกเนี่ยนะครับ ล้อเนี่ยจะเป็นล้ออลลอย เป็นล้อ forged ขอบ สิบแปด นะฮะ ซึ่งให้ บี บี เอส เนี่ยเป็นเป็นผู้ทำให้นะครับ แล้วก็จับคู่มากับยางมิชลินนะครับ ยางมิชลินเป็น Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับ เป็นยางสปอร์ตเกรดพิเศษนะครับ ให้การทรงตัวเกาะถนนดีเยี่ยมนะครับ อันนี้อาจารย์โต๊ดลองมาแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็จานเบรกหน้ามีขนาดใหญ่มากคือมามากๆเลย นะครับ โครงหลังคาด้านบนนะครับ ก็จะติดสติ๊กเกอร์ ลาย Kevlar นะครับ ลาย Kevlar นะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ย ด้านล่างเนี่ย ถ้าลอกสติ๊กเกอร์ออกเนี่ย หลังคาเนี่ยจะเป็น forged carbon นะครับ เป็น forged carbon เรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับ ประตูบานใหญ่เริ่มเทิมเลย ฝรั่งตัวใหญ่นี่เข้าออกได้ง่ายสบายๆนะครับ ประตูเปิดได้กว้างมาก เกือบจะ เก้าสิบ องศาเลยนะฮะ ภายในพอเปิดมานี่ก็จะเห็นเลยว่า เบาะเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตนะครับ เป็นกึ่ง Alcantara กึ่งหนังนะครับ เดินด้าย stitching ด้วยด้ายสีแดง นี่ปีกเบาะนี่ก็อบกระชับ มีสัญลักษณ์ จี อาร์ ที่หัวหมอน เอาไว้เซลฟี่ ไว้ถ่ายรูปนะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นภายในทั้งหมดนะครับ คันนี้ถุงลมนิรภัยมีให้ถึง เจ็ด ใบนะครับ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงมากกว่ารถบ้านธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ lane sensor เป็นปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้นะครับ แล้วก็มีตัวกล้อง monocular อันนี้สำหรับแพ็กเกจ Toyota Safety Sense นะครับเวอร์ชันสอง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเวลาเข้ามานั่งในฝั่งผู้โดยสารนะครับ ภายใน นะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไง เครื่องเสียงก็มีลำโพงให้ หก จุดนะครับ หก จุด คันนี้ก็เกียร์มาก็เกียร์ manual หก speed เข้าเกียร์ถอยก็ดึงแป้นใต้หัวเกียร์ แล้วก็เข้าเหมือนเกียร์หนึ่งเลยมานิดนึง นะครับ ส่วนเกียร์หนึ่งก็จะเข้าสั้นๆ เกียร์สั้นมากนะ เกียร์เหมือนรถแข่งเลยเป็นเป็นพวกแบบ short shift นะครับ เดินหน้าหก speed นะครับ อันนี้เราก็หุ้มไว้ คนรถก็มีเจ้าของแล้ว พอเลยมาตรงคันเกียร์นี้ก็จะประกอบไปด้วยปลอกเบรกมือ หุ้มหนัง เย็บด้ายแดงก็คือเป็นแพ็กเกจหนัง ด้ายสีแดง ไอ เอ็ม ที Intelligent Manual Transmission สำหรับระบบเวลาที่เข้าเกียร์ manual แล้ว เอ่อให้รอบเครื่องยนต์มาเลี้ยงไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้รถเนี่ยมันกระเพื่อมมากไปนะครับ Traction Control แน่นอนครับ ปิดระบบการล้อลื่นไถลแล้วก็ Stop Start System Stop and Start System Off นะครับ ระบบปิดการทำงานของเครื่องยนต์ดับชั่วขณะนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์นี่ จี อาร์ World Rally เอฟ ไอ เอ World Rally นะครับ ก็ได้รับการอนุมัติโดย เอฟ ไอ เอ นะครับ สมาพันธ์ รถยนต์รถแข่งนะครับ นานาชาตินะครับ แล้วก็ด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำ สองใบพร้อมกับที่วางของเล็กๆ ด้านหลังเวลาเปิดเบาะขึ้นมานะฮะ ก็สามารถก้าวขึ้นไปนั่งด้านหลังได้ ด้านหลังเนี่ยเบาะก็จะเป็นเหมือนพวก dog seat เล็กๆ แต่กว้างกว่า แปดสิบหก นะ แน่นอนครับ รถแรงๆนะครับ น้ำมันต้องเติม เก้าสิบห้า เท่านั้นนะครับ หรือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อี สิบ นะครับ น้ำมันอย่างอื่นเติมไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเติมอาจจะส่งผลให้ระบบการทำงานของรถยนต์ผิดปกติ ทางด้านหลังนี่ก็จะประกอบไปด้วยนี่ครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ แล้วก็มี roof spoiler นะครับ รวมไปถึงความลาดเอียงของกระจกบังลมหลังนะครับ ที่ทำให้ รถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นเหมือนมันเหมือนเหมือนได้กลิ่นอายของความเป็นสปอร์ตนะครับ รถพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องดูด้านหลังมากนะครับ เราวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว <laughs> นะครับ เราจะดูข้างหน้ามากกว่าข้างหลังนะครับ โอเคเราก็มาดูในเรื่องของตัวไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ มี Emblem จี อาร์ Yaris มีสัญลักษณ์ G T จี อาร์ โฟร์ อันนี้คือรู้เลยว่าขับสี่นะฮะขับสี่สัญชาตญาณรถขับสี่นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ก็เป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลัง แล้วก็ปลายท่อไอเสียคู่ เสียงนี่แบบโอ้โหทุ้มๆเพราะมากนะฮะ ทางด้านหลังเปิดมาโอ้โหประตูเปิดแบบเบามากอ่ะเบามากนะครับแล้วก็มีฉากฉากบางตาแล้วก็เบาะพับได้ นะเผื่อใส่ของยาวๆ อ่ะมาดูว่ารถมีอะไรบ้างโอ้โหแบตเตอรี่อยู่ท้ายรถนะครับแบตเตอรี่อยู่ท้ายรถแบตเตอรี่คันนี้จะเป็น แอล เอ็น สาม นะครับ แอล เอ็น สาม ก็คือจะรองรับระบบ Stop Start ได้ด้วยนะครับของของ Yaris แต่ถ้าเป็นพวกรถกระบะ Toyota นี่ แอล เอ็น สาม มันไม่รองรับนะครับแต่อันนี้รองรับ แล้วก็มีชุดปั๊มลมกับน้ำยาปะยางมาให้ ชุดช่วยเหลือตัวเองนะฮะอ่าในส่วนของการเข้าออกรถนะคันนี้ก็จะเป็น smart key อ่ากด ล็อกกระจกพับ นะครับแล้วก็เอามือแตะ ปลดล็อก กระจกกลาง อ่าภายในนี่จะได้เห็นชัดๆกลิ่นอายของความเป็น World Rally Championship นี่ อ่ะเรามาดูกันในกว่าในส่วนนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับในส่วนนี้ก็ประกอบไปด้วย ตัวปรับไฟหน้าสูงต่ำแบบ manual นะครับเผื่อเราอยากจะปรับสูงต่ำเองได้ระบบเปิดการทำงานสวิตช์ของแพ็กเกจ Toyota Safety Sense ในเรื่องของตัว Auto High Beam ก็คือเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติ กดปุ่มนี้แล้วปล่อยแล้วมันจะมีไฟสีเขียวติดขึ้นมานะครับทำให้เราใช้งานระบบเปิดไฟหน้าไฟสูงอัตโนมัติอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ป้องกันการบุกรุกหรือถูกบุกรุกจากบุคคลภายนอกนะครับซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้กดเพื่อ off นะครับเวลาสตาร์ทเครื่องอีกครั้งหนึ่งมันจะ on ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเซ็นเซอร์ตัวนี้แล้ว โครงหลังคาตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่อย่าเอาน้ำหอมหรือสเปรย์อะไรไปฉีดล้างทำความสะอาดหรืออย่าเอาอะไรมาติดบังเซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ป้องกันการบุกรุกนะครับ ลองเข้ามานั่งด้านในนะครับ กลิ่นอายของความเป็นยุโรปนะครับ ยุโรปของรถคันนี้เข้ามาเตะจมูกทันทีนะครับ โอเคเราจะทำการติดเครื่องยนต์กัน เหยียบคลัตช์ก่อนคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา กดสวิตช์หนึ่งครั้ง เพื่อติดเครื่องยนต์ โอเคเครื่องยนต์ทำงานเสียงเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยแรกๆเนี่ยมันก็เหมือนกับรถยุโรปที่มีเครื่องเทอร์โบทั่วๆไปนะครับเสียงจะค่อนข้างนุ่มทุ้มน่าฟังนะครับและนี่เป็นเป็นหน้าปัดรถ นะครับหน้าปัดรถ โอเคนะครับ เป็นหน้าปัดรถแล้วก็เป็นในส่วนของเกจวัดอุณหภูมิต่างๆจอแสดงผลข้อมูลในการขับขี่ตรงนี้ก็จะไม่ขออธิบายนะครับแต่ว่าจุดเด่นคือตรงนี้ครับ มันจะมีในส่วนของตัววัดแรงดัน turbocharger มาให้ด้วยอันนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยาง อันนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดการทำงานของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ นี่ส่วนนี้เป็นเกจวัดในส่วนของตัว turbocharger ให้ด้วยนะครับ ไฮโซมากๆ ทิปการเดินทางต่างๆ จอข้อมูลพวกนี้โตโยต้าเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆก็มีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับ มาจะเป็นในส่วนของพวงมาลัย ลองมาทายซิแต่ดังยังไง เดี๋ยวบีบให้ฟัง โอ้โห เสียงเหมือนโคโรล่าอัลติสเลยนะครับ ก็ <laughs> สำหรับท่านที่ชอบเสียงแตรแบบยุโรปนะครับ ก็ควรที่จะเปลี่ยนเป็น premium horn ของโตโยต้านะครับ อย่างเร่งด่วนนะครับ อ่าต่อมาในส่วนนี้ปุ่มควบคุมหน้าจอนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ ส่วนทางด้านขวาจะเป็นปุ่มควบคุมในส่วนของการเปลี่ยนวิทยุนะครับ การตั้งระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้า การเปิดปิดระบบเตือนเวลารถออกนอกเลน การใช้งาน Cruise Control นะครับ เวลากดก็จะมี Radar Ready ปึ๊บ เห็นไหม Radar Ready ที่ขึ้นทางด้านซ้ายจะประกอบไปด้วยก้านก้านไฟนะฮะก้านไฟเหมือนรถยุโรปอยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่ทางด้านขวาเป็นก้านปัดน้ำฝนนะครับเป็นแบบระบบออโต้ให้ด้วยออโต้นะครับ ในส่วนของแผงบังแดดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดไฟ ก็จะเป็นหลอดไส้นะครับแผงบังแดด มีกระจกแต่ไม่มีไฟ ทั้งสองข้างเลยไม่มีไฟนะครับอ่ะเรามาดูในตัวเครื่องเสียงกันบ้างดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่ารถคันนี้จะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น แต่เครื่องเสียงเรามาติดตั้งอยู่ในเมืองไทยนะครับ เราก็สามารถเลือกภาษาได้ นะครับ มีภาษาทั้งหมดโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีทั้งหมด สิบ ภาษา แล้วก็ ตัวนี้ก็เข้าตกลงนะครับ นี่วิทยุนี่ดูรู้เลยเห็นไหม จี อาร์ Wow. ก็มาดูมีอะไรบ้าง ปึ๊บ อ่านี่ก็เมนูเหมือนเหมือนรถโตโยต้าสมัยใหม่ทั่วๆไป นะครับมีเชื่อมต่อบลูทูธได้ มีวิทยุ มีสั่งงานด้วยเสียง มี Smart Device Link แชร์สะท้อนภาพหน้าจอ ยู เอส บี โทรศัพท์ iPod รูปภาพ นะครับ หน้าสองมีเบราว์เซอร์ มี Miracast นี่สำหรับท่านที่ ใช้ Android ก็ได้เฮหน่อยก็สามารถเชื่อมต่อ Miracast ได้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการทำงานของเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ก็ พื้นๆตามที่รถสมัยใหม่ควรต้องมีนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ก็ไฟฉุกเฉิน ช่องแอร์ช่องแอร์ อ่ะต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวแอร์นะครับ แอร์ก็จะเหมือนกับแอร์รถ แพงๆทั่วๆไปนะครับ ก็คือจะมีส่วนของการปรับอุณหภูมิออโต้แยกซ้ายขวาเป่าร้อนเป่าเย็นได้นะครับ แต่ที่สำคัญที่น่าสนใจคือตัวนี้ฮะ มีสองตัวครับ ที่น่าสนใจที่อยากให้รู้นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของตัว Fast กับ Eco นะฮะ คือเวลาเปิดแอร์แล้วถ้าอยาก ทำให้แอร์เนี่ยทำงานแบบ รวดเร็วนะ รวดเร็วก็กดมาที่ Fast นะฮะ มันจะเร่ง speed พัดลมนะครับทำให้รถเย็นเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเย็นแล้วนะครับ ต้องการให้เครื่องปรับอากาศทำงานแบบประหยัดนะครับ ก็กดมาที่ Eco อันนี้ก็เป็น แล้วก็มี normal นะครับ มีสามโหมดสำหรับแอร์ เหมือนรถเลย อันนี้จะเป็นแอร์นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวไล่ฝ้า ไล่ฝ้ากระจกหลังนี่ก็คือจะไล่ฝ้ากระจกมองข้างด้วยเห็นไหม มีตัวเล็กๆกระจกมองข้างด้วยนะครับ มาในส่วนของตัวคอนโซลกลางจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนี่ในส่วนของตัวสวิตช์ที่ปรับเลือกสปอร์ตหรือจะ track อ่าถ้า track มันก็จะปิดการทำงานของระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับเดี๋ยวจะบิดให้ดูอ่าอันนี้ normal นะ normal หน้าจอโชว์แบบนี้นะ normal นะครับเราบิดมาที่ sport ปึ้ง อ่า แล้วก็บิดมาที่ track ปึ้ง อ่า บิดมากลับมาที่ normal ปึ้งอ่า บอกไป ช่องชาร์จไฟจะมีอยู่ สอง จุด คือจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ที่หน้าจอเครื่องเสียง แล้วก็ในส่วนของ power outlet จะอยู่ที่คอนโซล นะครับคอนโซลอยู่ข้างๆกับไอ้ driving mode เกียร์โอ้โหเกียร์นี่ต้องขอบอกอาจารย์โตชอบมากนะครับก็คือเข้าเหมือนเกียร์หก speed เหมือนรถโตโยต้าทั่วๆไปแต่เกียร์มันสั้นมากเลยมันเหมือน short shift นะครับมันเหมือน short shift คือมันสั้นมาก นะครับ เกียร์ถอยหลังก็ยกแป้นใต้เกียร์ ดันเหมือนเกียร์เกียร์เกียร์หนึ่ง มีเสียงปี๊ดนะครับแต่ถ้าเกียร์หนึ่งมันจะเข้าแค่นี้ สั้นๆ เกียร์ถอยยกแป้นใต้เกียร์ เลยไปไหน อ่า โอเค อื่นที่ควรต้องรู้มีอะไรบ้างก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะฮะมันก็จะสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะขึ้นลงใกล้ไกล ตามสรีระนะครับแล้วก็ล็อก นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของป้ายบอกแรงดันลมยางนี่ป้ายบอกแรงดันลมยาง <coughs> จะอยู่ที่เสาประตูหน้าขวานะฮะตรงเสา B เสา B นี่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คันนี้เพื่อให้แน่ใจเป็นรถศูนย์นี่เรามีสติ๊กเกอร์มอกนะครับผ่านมาตรฐานกระทรวงอุตสาหกรรมเรียบร้อยนำเข้าโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด มาดูขุมพลังรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับรถคันนี้มากับเครื่องรหัส จี สิบหก อี จี ที เอส นะครับเป็นเครื่องขนาด สาม สูบฟังไม่ผิดนะฮะสามสูบ สิบสอง วาล์ว Double Overhead Camshaft สาม สูบเท่านั้นขนาด หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน turbocharger นะครับแล้วก็จับคู่กับเกียร์ manual หก speed อย่างที่บอกไปเมื่อข้างต้นให้กำลังสูงสุด สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ในรอบเครื่อง สามพัน ถึง สี่พันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับเป็นแรงบิดแบบ flat torque ดึงกันยาวๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวกระบอกสูบรถเอ่อในส่วนของไซส์เครื่องยนต์รถรุ่นนี้เนี่ยเอ่อกระบอกสูบเนี่ยจะกว้าง แปดสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ช่วงชัก แปดสิบเก้าจุดเจ็ด มิลคือเป็นรู้เลยว่าดูตัวเลขรู้เลยเป็นเครื่องที่เน้นในเรื่องพละกำลัง นะครับแล้วก็ถังน้ำมันคันนี้เนี่ยจุ ห้าสิบ ลิตร วงเลี้ยวแคบสุด ห้าจุดสาม เมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว รถเนี่ยอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ส่วนมากรถพวกนี้เขาไม่ค่อยคิดกันนะฮะแต่ถ้าให้ให้คาดการณ์นะครับคาดการณ์จากการที่มาวิ่งทดสอบในเมืองไทยเนี่ยเครื่อง พันหกร้อย เทอร์โบขับสี่ประมาณนี้กินน้ำมันในเมืองก็ได้อยู่ประมาณสัก แปดถึงสิบ โลลิตร นะครับ แปดถึงสิบ โลลิตรนะครับวิ่งทางไกลก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ความเร็วร้อยหนึ่งแต่ผมว่าคนที่มีรถระดับ World Rally Championship ขนาดนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้คำนึงถึงจุดนั้นสักเท่าไหร่นะครับ คันนี้นะครับมีขนาดความยาวของตัวรถนะครับร่วมๆสี่เมตรนะครับขนาดความกว้างของตัวรถนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับสูงนะครับความสูง หนึ่งจุดสี่ห้าห้า เมตรนะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า แล้วกันนะครับแล้วก็ความสูงจากใต้ท้องรถนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ ถือเป็นรถที่ต้องมีนะครับดีมากๆนะครับครับก็จบลงไปสำหรับคลิปแนะนำรถ จี อาร์ Yaris นะครับกับผมอาจารย์โตโตโยต้านะครับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษจริงๆนะครับกับรถคันพิเศษนะครับที่เราเพิ่งได้มาในวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจให้อาจารย์โต๊ดเนี่ยทำคลิปอะไรนะครับต่อไปนะครับก็แนะนำติชมกันมาได้เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นะครับหรือโทรศัพท์มาคุยกันวันนี้ stay safe นะครับขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ enjoy การใช้รถวันหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ